สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ นะคะชีวีร้อยปีมีสุข ก็ทุกวันเสาร์เวลาทุ่มตรงก็พบกับท่านอาจารย์พิเชษกับอาจารย์ปริยานะคะ ในสาระน่ารู้มากๆเลยเกี่ยวกับวัฒนชีวาเกี่ยวกับเทโลเมียร์ อาจารย์คะตอนนี้มีคนสนใจทำเทโลเมียร์เยอะมาก
ครับ แยะ
ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเยอะแยะมากมาย แสดงว่าความรู้ที่เราเผยแพร่ไปนี้เชื่อถือได้จริงๆนะคะ มีคนวิ่งตามมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาเน้นให้เห็นกันชัดๆอีกทีหนึ่งว่าการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ในการย้อนวัยชะลอวัยโดยการไปบำรุงรักษาสุขภาพของเทโลเมียร์เนี่ยที่ถูกต้องแล้ว หน้าตาน่าจะเป็นยังไง แล้วมีข้อควรระมัดระวังอะไรบ้าง วันนี้ท่านอาจารย์พิเชษบอกท่านอยากจะพูดประเด็นนี้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ตามมาเลยนะคะ อันดับแรกเลยทุกคนคงรู้ดีละว่า อายุเราผ่านไปหน้าตาเราก็จะ step ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วก็ทุกอวัยวะของร่างกายมันก็จะเสื่อมถอยไปเพราะเราใช้งานเข้ามานานมากแล้ว ยิ่งอายุยืนนานมากเท่าไหร่อวัยวะก็จะเสื่อมถอยไปมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เป้าหมายของทุกคนก็คืออยากไปถึงร้อยปี แบบไม่ใช่ในภาพนี้อยากให้ทุกอวัยวะยังทำงานได้ดีอยู่มีความสุขสามารถพึ่งพาตัวเองได้ สุขภาพแข็งแรงไม่ต้องกินยาได้เนี่ยคือดีที่สุดที่ทุกคนปรารถนาแล้วก็ไม่อยากนอนติดเตียงด้วย ทุกคนก็ยังอยากเก่งก็คือขอแค่ถือไม้เท้าและยังสามารถไปไหนมาไหนด้วยตนเองได้นะคะ เรามาดูจากภาพตรงนี้เราจะเห็นชัดเลยว่าความยาวเทโลเมียร์ มันสั้นลงไปเรื่อยๆตั้งแต่เราเข้าสู่วัยผู้ใหญ่จริงๆแล้วสั้นลงตั้งแต่แรกเกิด แรกเกิด หมื่นห้าพัน แล้วหลังจากนั้นเห็นไหมฮะตามช่วงอายุต่างๆก็จะลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเมื่อเซลล์ความยาวเทโลเมียร์สั้นทุกอวัยวะก็จะเสื่อมเร็วขึ้นก็นำมาสู่การชราภาพนั่นเองนะคะทีนี้เทโลเมียร์สั้นลงเกิดจากอะไรเกิดจากที่เซลล์มีการแบ่งตัว ปลายของโครโมโซมที่เราเห็นสีชมพูเนี่ยที่เป็นเครื่องหมาย X เนี่ยหรือปาต้องโกเนี่ยก็คือตัวโครโมโซมจะสั้นลงไปเรื่อยๆถ้าสั้นลงมากเท่าไหร่เซลล์ก็จะแบ่งตัวได้น้อยลงเท่านั้น
ตรงสีชมพูนะครับ
ก็ทำค่ะตรงสีชมพู
ตรงเทโลเมียร์นะครับที่สั้นลง
ค่ะนะ
ไม่ใช่โครโมโซมเนาะใช่ไหม
ไม่ใช่โครโมโซมที่สั้นลงนะคะนะคะเสร็จแล้วก็ถ้าสมมุติอย่างนั้น ถ้าเราไปทำให้สีชมพูเนี่ยเทโลเมียร์เนี่ยยาวเพิ่มขึ้นได้ไหม
อืม
นะคะเราสามารถที่จะแปลงร่างจากผิวพรรณที่ห่อเหี่ยวตรงนี้มีริ้วรอยกล้ามเนื้อที่รีบเล็กลงเนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไปกระตุ้น
ก็ร่างกายของเรามีเอนไซม์อยู่เทโลเมเรส
ค่ะค่ะ
ทำหน้าที่ต่อความยาวเทโลเมียร์ให้อยู่แล้วนะครับแล้วเมื่อถ้าหากว่าเราต่อความยาวเทโลเมียร์ให้มันมากขึ้น
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเราย้อนวัยนะครับ
ค่ะ เราก็ย้อนวัยได้
เราก็จะกลับเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
หลักการก็มีอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะนะคะ ทีนี้ก็คือตรงนี้เลยเนาะปกติเทโลเมียร์จะสั้นลงไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เซลล์มีการแบ่งตัว แต่ถ้าเราไม่สามารถกระตุ้นไอ้ตัวพาในเอนไซม์เนี่ยจับเอา ดี เอ็น เอ มาต่อเข้าไปอีกต่อเข้าไปอีก มันก็จะยาวเพิ่มมากขึ้นได้นะคะร่างกายเราก็จะย้อนวัยชะลอวัยได้ อันนี้คือคือสิ่งที่ท่านอาจารย์พิเชษทำได้ค่ะ
ครับเราก็พบตรงนี้จากการที่เราสังเกตนวัตกรรมของเราที่จัดการกับมะเร็ง แล้วก็ทำไมคนที่เขาหายจากมะเร็งแล้วทำไมสุขภาพเขาดีขึ้นตลอดเวลาผิวพรรณก็ดีขึ้น อาการก็ไม่เคยเหมือนกับคนที่เคยผ่านโรคร้ายมาก่อนเลยนะครับก็เลยทำให้เราสงสัยว่า นวัตกรรมของเราที่รักษามะเร็งเนี่ยมันคงไปช่วยต่อความยาวเทโลเมียร์ด้วยนะครับไอ้นวัตกรรมของเราที่ รักษามะเร็งมันก็ทำมาจากตรงนี้ครับสารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับพอเราสงสัยว่าที่เรารักษามะเร็งได้แล้วมันต่อความยาวเทโลเมียร์ได้เราก็พิสูจน์แล้วก็เราก็ปรับปรุงสูตรเหล่านี้นะครับให้มันต่อความยาวเทโลเมียร์ได้มากขึ้นนะครับในขณะที่ยังคงความสามารถในการ
ค่ะ
จัดการกับมะเร็งอยู่นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้คือส่วนสำคัญที่สุดเพราะเรารู้มาว่าในการเพิ่มความยาวเทโลเมียร์เนี่ยถ้าเพิ่มความยาวมันจะเพิ่มความยาวเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย
ค่ะ
แล้วทุกคนก็จะมีเซลล์มะเร็งอยู่ในร่างกายอยู่แล้วเซลล์หนึ่งเซลล์สองเซลล์กี่เซลล์ก็แล้วแต่ถ้าเทโลเมียร์ของเซลล์มะเร็งถูกเพิ่มให้ยาวขึ้น
ค่ะ
เซลล์มะเร็งนั้นก็จะกลายเป็นเซลล์ที่มีเสรีภาพสูงแล้วก็เป็นเซลล์อมตะ
ค่ะ
แล้วพัฒนาต่อไปเป็นโรคมันก็จะเป็นโรคมะเร็งที่รักษายาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความสำคัญที่สุดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เทโลเมียร์ก็คือต้องไม่ไปพัฒนาความยาวเทโลเมียร์ของเซลล์มะเร็งหรือเซลล์ที่กำลังจะเป็นเซลล์มะเร็งในร่างกายของเราด้วย
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราเริ่ม พัฒนาสูตรเทโลเมียร์จาก สูตรที่เราใช้รักษามะเร็งแล้วจึงเป็นวิธีการที่ถูกต้องเพราะมะเร็งจะไม่อยู่ให้มีโอกาสเพิ่มความยาวเทโลเมียร์เลย
ค่ะ ไม่ทันได้โต
ถูกจัดการไปก่อน
ค่ะ
ตรงนี้แหละคือความสำคัญมากที่สุด ในการดูแลสุขภาพ
อ่า ค่ะ
ให้มีแข็งแรงมากขึ้นจากการย้อนวัยชะลอวัย
ค่ะอ่า
เพราะในการทำให้ย้อนวัยชะลอวัยไม่ใช่ทำกันง่ายๆที่จะทำให้ปลอดภัยนะ
ค่ะ
เราจะเพิ่มการเพิ่มโกรทฮอร์โมนทำอะไรก็ได้แต่มันจะตามมาด้วยอาการข้างเคียงตลอดก็คือการเป็นเป็นมะเร็ง
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
เนื่องจากไปกระตุ้นเซลล์มะเร็งซึ่งไม่ควรจะกระตุ้นนะครับไปทำให้เสรีภาพของเซลล์มะเร็งซึ่งควรจะถูกทำลายมันแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นกลายเป็นเซลล์มะเร็งที่ที่มั่นคงแข็งแรงเพราะฉะนั้นเป็นโรคมะเร็งก็จะเป็นโรคที่รักษายาก
ค่ะ ค่ะ ก็จะเติบโตไปไม่หยุด
เพราะฉะนั้นในการพัฒนาสูตรเทโลเมียร์ของเราเนี่ยเราพัฒนาจากความตระหนักว่าเราต้องไม่สร้างโอกาสของการทำให้เกิดมะเร็งได้ง่ายขึ้นนะครับตรงข้ามเราจะเพิ่มโอกาสในการจัดการกับเซลล์มะเร็งเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้สูตรที่เราจัดการกับเซลล์มะเร็งแล้วมาเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ให้นะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะก็คือเป็นไปตามนี้เลยนะคะวันนี้เราจะมาเน้นอย่างที่บอกแล้วว่าเราเจอผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวในท้องตลาดเกี่ยวกับเทโลเมียร์
ครับ
เราจะพูดให้ชัดๆว่าของเราแตกต่างยังไงตั้งใจฟังดีๆนะคะคุณจะได้ไม่เลือกผิดตัวค่ะ ข้อแรกเลยเรามีประวัติการพัฒนาวัฒนชีวาเนี่ยไม่ใช่แค่สองปีสามปีมากกว่าสิบปีขึ้นไปแค่ตัววัฒนชีวาเองเนี่ยถ้าอาจารย์พิเชษใช้เวลา
ตั้งแต่สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ยี่สิบปี เกือบยี่สิบปีแล้วนะคะอาจารย์สองห้าสี่แปดเนาะ
ครับสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ก็สิบหกปีแล้ว
สิบหกปีแล้วนะคะจนกว่าจะได้มาเป็นวัฒนชีวาโดยทีมงานของอาจารย์ทั้งหมดตรงนี้ อาจารย์เริ่มต้นมาจากสูตรที่อาจารย์ เสริมเสริมภูมิคุ้มกัน
ครับ ให้จัดการกับมะเร็งโดยการกระตุ้น
ค่ะ
Killer T cell ซึ่งปัจจุบันนี้นักภูมิคุ้มกันรู้ต่างก็ยอมรับว่า Killer T cell นี่เป็นเซลล์ที่จัดการกับมะเร็งได้ดีสุด
ค่ะ
แล้วก็มุ่งเป้าด้วยคือจัดการเฉพาะเซลล์มะเร็งในร่างกายเท่านั้นเซลล์ที่ปกติจะไม่ถูกแตะต้องเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเรากระตุ้นขึ้นมากระตุ้น Killer T cell ขึ้นมาด้วยสารสกัดจากพืชกินได้มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นกระตุ้นวิธีการจัดการมะเร็งอย่างมุ่งเป้า
ค่ะ
ด้วยสารสกัดจากอาหารซึ่งปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงจึงเป็นวิธีการจัดการกับมะเร็งที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ ค่ะ
มุ่งเป้าอย่างแท้จริงด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะอันนี้เข้าใจแล้วนะคะต่อมาอาจารย์ก็พัฒนาต่อให้ดูแลผู้ป่วยติด เอช ไอ วีได้
ครับ ครับก็เช่นกันครับจากการที่เราเฝ้าดูแลผู้ติดเชื้อ
ค่ะ
เอช ไอ วี เราก็พบว่าเออทำไมผิวพรรณเขาดีขึ้น
ค่ะ
อาการผลข้างเคียงของยาต้านไวรัสนี่มันหายไปหมดเลย
ค่ะ
ตอนตอนหลังเรามาเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดผลข้างเคียงจากยาต้านไวรัสก็เพราะว่ายาต้านไวรัสกับเชื้อ เอช ไอ วี มันเป็นทำลายเทโลเมียร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเมื่อเขาใช้สูตรของเรามันก็ความยาวเทโลเมียร์เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ผลข้างเคียงเหล่านั้นมันก็หายไปนะครับ
นะคะทั้งหมดตรงนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าจากสูตรพื้นฐานเดิมของวัฒนชีวาเนี่ยใช้ได้ผลดีมากกับผู้ป่วยมะเร็งได้ผลดีมากกับผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ อาจารย์ก็เลยสงสัยก็เลยพิสูจน์ต่อก็พบว่าอ๋อสูตรที่อาจารย์ทำทั้งหมดตรงนี้มันไปเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ได้ทำให้ร่างกายผู้ป่วยทั้งสองโรคนี้ฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วกลับมาแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมอีกแล้วอาจารย์ก็เลยพัฒนาต่อ ก็เลยได้ออกมาเป็นวัฒนชีวานะคะแล้วเราก็มีการเก็บข้อมูล เพื่อทำเป็นโครงการวิจัยนำร่องเพื่อที่จะนำไปสู่โครงการวิจัยในคนฉบับสมบูรณ์เพื่อที่เราจะตีพิมพ์เผยแพร่ได้ในวารสารวิชาการระดับนานาชาตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลที่เราทำตอนแรกนะคะอาจารย์เป็น Pilot Study ของเราสิบคน อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่าเราเรานำเสนอบ่อยๆด้วยความภาคภูมิใจมากว่าสิบคนเนี่ยปรากฏว่าแปดคนเราสามารถย้อนวัยได้ตั้งแต่ สองปีไปจนกระทั่งถึงสูงสุดเนี่ยยี่สิบสามปี อีกสองคนก็จะอยู่ในระดับชะลอวัยเพราะเขามีโรคประจำตัวอยู่ก็คือคนที่สีแดงๆตรงเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ confirm ได้ว่าวัฒนชีวาเนี่ยทำให้คุณชะลอวัยได้ย้อนวัยได้โดยการไปจัดการแก้ไขที่ความยาวของเทโลเมียร์นั่นเอง แล้วก็สามารถทำได้อย่างปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับเพราะเราขณะที่เราวัดความยาวเทโลเมียร์ของอาสาสมัครของเราเนี่ยซึ่งยาวที่สุดเนี่ยคนที่ได้ผลดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้ย้อนวัยไปถึง ยี่สิบสาม ปีนะ
ค่ะฮะ
คือมีเทโลเมียร์เพิ่มขึ้น หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง base pair
ค่ะอ่าฮะ
นะก็คือสูตรน้ำอ้อย
ค่ะ
เราก็ดีใจนะตรงว่ามันเพิ่มได้ถึงขนาดนั้น ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราต้องไม่ละเลยที่จะเฝ้าดูก็คือ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วในการเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ที่มีประสิทธิภาพอย่างนั้นน่ะ
อ่าฮะ
เรากำลังเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ของเซลล์มะเร็งหรือเปล่า
ค่ะ
แน่นอนอ่ะเซลล์มะเร็งก็จะถูกเพิ่มความยาวด้วยแต่เรามีกลไกใดๆล่ะที่จะทำให้แน่ใจว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยไม่มีโอกาสทำร้ายเราเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือไปวัดว่าในอาสาสมัครที่ทดสอบของเราเนี่ยมี ซี ดี สี่ ซี ดี แปด มีเซลล์ภูมิคุ้มกัน ซี ดี สี่ คือเซลล์ภูมิคุ้มกัน ซี ดี แปด ก็คือเซลล์ที่จัดการกับมะเร็ง
ค่ะ
อย่างมุ่งเป้า
อ่าฮะ
นะมีมากขึ้นเท่าไหร่ ก็พบว่าใน
ค่ะ
แปด สัปดาห์เนี่ย ซี ดี สี่ คือเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันยี่สิบหก ล้าน ถึง ห้าร้อยยี่สิบ โทษ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านถึง ห้าร้อยยี่สิบสอง ล้านเซลล์
ค่ะ
กองทัพที่ใหญ่เยอะมาเลยนะครับ
ค่ะ อ่า
มันภูมิคุ้มกันเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่เซลล์มะเร็งจะเกิดยากมากนะครับ และนอกจากนี้ ซี ดี สี่ ที่เรากระตุ้นขึ้นมาคือ ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยมันไปกระตุ้น killer T cell ต่อ ซี ดี แปด เนี่ยครับคือ killer T cell แล้วมันทำให้เพิ่มขึ้น หกสิบสอง ล้านถึง สี่ร้อยสิบห้า ล้านเซลล์ แล้วก็ killer T cell คือเซลล์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา เพื่อให้วิ่งไหนจัดการกับเซลล์มะเร็งเท่านั้น
ค่ะ
หรือเซลล์ติดเชื้อเท่านั้น
ค่ะ
โดยไม่แตะเซลล์ปกติของร่างกายเลย
ค่ะ
จึงเป็นวิธีการจัดการกับมะเร็งอย่างมุ่งเป้าอย่างแท้จริง เมื่อเราได้ผลตรงนี้ในกลุ่มที่อาสาสมัครที่หรือกลุ่มที่ทดสอบนวัตกรรมวัฒนชีวาของเรา เราก็เลยสบายใจ
ค่ะ
เพราะโอกาสที่เซลล์มะเร็งถ้ามันมีอยู่จะรอดจากการถูกจัดการด้วย killer T cell ไม่มีเลยนะครับจึงปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
ค่ะ
ตรงกันข้ามครับ เมื่อเรามี ซี ดี สี่ เพิ่ม ซี ดี แปด เพิ่ม คนที่มี โอกาสจะมีเซลล์มะเร็งกลับมาใหม่ คือระหว่างการฟื้นฟูร่างกายหลังจากหายจากมะเร็งแล้ว ก็ปลอดภัยด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะเราจัดการกับมะเร็งตรงนั้น
นะคะ เพราะฉะนั้นชัดเจนมาก อันนี้คือจุดเด่นของวัฒนชีวาซึ่งแตกต่างจากทุกสูตรในท้องตลาด
ครับ
ทุกสูตรในท้องตลาดอาจจะผสมโน่นผสมนี่อะไรเข้าไปเยอะแยะเลยนะคะ แต่ของเรานี่มีแค่พืชห้าตัวอย่างที่บอกนี่แล้วเท่านั้น เพิ่มความยาวเทโลเมียร์ได้ เพิ่มปริมาณ ซี ดี สี่ ได้ เพิ่ม ซี ดี แปด ได้ เพราะฉะนั้น ย้อนวัยชะลอวัยได้ไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการเกิดเนื้อร้าย ขณะเดียวกันก็ฟื้นฟูผู้ป่วยภายหลังที่ได้รับการรักษา
ครับ ครับ
มะเร็งด้วย
ก็สูตรลักษณะนี้ได้มีโอกาสได้ช่วยให้คนหายจากมะเร็งหรือคุณภาพชีวิตดีขึ้นจากหลังจากเป็นมะเร็ง เป็นหมื่นคนแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสบายใจครับ
ค่ะนะคะแอดมินถามคำถามได้เลยนะคะ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังอยู่ทุกคนนะครับผมมีคำถามครับจากคุณอู๊ดบางกวยครับบอกว่า วิตามินดีเนี่ยกับอัลฟาไลโปอิกก็ช่วยเรื่องเทโลเมียร์ได้เช่นกันนะครับเป็นข้อมูลแจ้งมาครับแล้วก็บอกว่า เอ็น เค เซลล์เนี่ยสำคัญมากต่อร่างกายครับ
ครับ
อาจารย์ขยายคำ
ก็
เอ็น เค Cell
ก็ เอ็นเค เซลล์ก็ช่วยก็เป็นเซลล์ที่ภูมิคุ้มกันเซลล์หนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่เซลล์ที่จัดการกับมะเร็งได้ดีที่สุดคือ ซี ดี แปด คือ Killer T cell ครับ
ค่ะ
เอ็น เค cell ประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับ Killer T cell มันเล็กน้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะค่ะ
ขอให้มั่นใจว่าการจัดการกับมะเร็งเราจะต้องกระตุ้น Killer T cell ขึ้นมาจัดการประสิทธิภาพมันดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะคะ สิ่งที่คุณอู๊ดพูดมาถูกต้องทั้งหมดนะคะ แต่ประสิทธิภาพยังยังจัดอยู่ในระดับกลางๆนะคะ ค่ะ
ยังมีต่อครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
คุณปลาครับ สอบถามเข้ามาครับ ถามว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์สีชมพูของเราครับ ช่วยฟื้นฟูด้านใดคะ
ช่วยคนที่มีโรคแพ้ภูมิตัวเองแล้วอยากจะเพิ่มความยาวเทโลเมียร์นะครับปัจจุบันเนี่ยเราเราไม่อยากจะแนะนำตรงนี้แล้วเราจะบอกว่าโอเคถ้าคุณมีปัญหาแพ้ภูมิตัวเองไปใช้สูตรปรับภูมิคุ้มกันของเราให้มันหายไปก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วค่อยมาใช้สูตรวัฒนชีวาครับ
ขออีกหนึ่งคำถามครับอาจารย์ครับ
ได้เลยค่ะ
จากคุณปุ๋ยครับกมลรัตน์ครับผมจาก Facebook ครับ คนเป็นโรคลำไส้อักเสบ และมีเข่าอักเสบทานตัวไหนดีคะ
อือฮึ
ก็ไปจัดการกับอาการอักเสบเหล่านั้นให้หายก่อนนะครับสูตรปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลสีชมพูนะครับเราก็ใช้ตามนั้น
ค่ะ ค่ะ คือบางคนเนี้ยใช้แล้วอาจจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงหวือหวาในข้อมูลเชิงประจักษ์นะคะ เป็นเพราะว่าพื้นฐานร่างกายคุณเนี่ยแข็งแรงดีอยู่แล้วก็ดีด้วยแสดงว่าคุณดูแลร่างกายตัวเองดีมาตลอด เพราะฉะนั้นการใช้วัฒนชีวาในระยะยาวเนี่ยจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างไปจากเพื่อนในวัยเดียวกันที่ไม่ได้ใช้ อันนี้รับรองได้เลยนะคะ หรือถ้าอยากจะพิสูจน์ก็คือต้องมาดูตามข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์แล้วล่ะค่ะ คุณประจักษ์อาจจะต้องมาเจาะเลือดดูความยาวของเทโลเมียร์ อันนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะคะค่ะ ทีนี้มีมีต่อไหมคะแอดมิน
ครับผม มีครับ
ค่ะ เอาได้เลยค่ะ
โอเค ครับคุณวิรายานะครับ ถามมาว่าร่างกายอักเสบแล้วทานสีชมพูครบ แปด สัปดาห์แล้วนะครับ ก็คือทานก่อนอาหารเช้า สาม เม็ด แล้วก่อนนอน สาม เม็ด แต่จะทานต่อไปโดยลดปริมาณได้เท่าไหร่
ก็ลดตามความสมัครใจของเราครับนะร่างกายของเราจะไม่เหมือนกับคนอื่น
ค่ะ
พอหลังจากใช้แล้วสาเหตุที่ผมว่ามันไม่มีผลข้างเคียงใดๆคุณจะใช้มากใช้น้อยขึ้นอยู่กับความต้องการในร่างกายของคุณซึ่งจะไม่เหมือนกับคนอื่นนะเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นหมอที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองครับ
ค่ะ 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 ค่ะนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าลดแล้วรู้สึกว่าไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิม ก็ต้องกลับมาใช้ในปริมาณเท่าเดิมดีที่สุดนะคะอาจารย์นะคะค่ะ
ครับ
อีกคำถามครับอาจารย์ครับ คำถามนี้หลายท่านน่าจะอยากทราบครับ
อือฮึ อือฮึ
มีเครื่องหมายฮาลาลไหมครับ
เครื่องหมายฮาลาลของเราเป็นฮาลาลนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าฮาลาลเนี่ยกรรมการฮาลาลเข้าไปบริษัทของเราทุกๆปีปีละครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ครั้งต่อไปเขาก็จะไปแต่ของเรามันเป็นฮาลาลอยู่แล้วครับ
ค่ะ นะคะโอเคนะคะงั้นเดี๋ยวไปต่อนิดนึงนะคะสิ่งที่เราเตรียมเอาไว้ว่าอยากจะพูดปรากฏว่า ซี ดี สี่ ซี ดี แปด ที่เรากระตุ้นให้เพิ่มขึ้นมาจากการใช้วัฒนชีวาอาจารย์
ครับ มันเพิ่มขึ้นระหว่างที่เราเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ในร่างกายเพราะฉะนั้น ซี ดี สี่ ที่เพิ่มขึ้นคือเซลล์ภูมิคุ้มกันที่เพิ่มขึ้นนะแล้วก็
ค่ะ
killer T cell คือ ซี ดี แปด เพิ่มขึ้น
ค่ะ
มันย่อมจะมีเทโลเมียร์ยาวกว่า ซี ดี สี่ และ ซี ดี แปด ปกติอาจารย์ว่าดีไหมล่ะ
ค่ะก็จะได้กองทัพที่แข็งแรงขึ้นเนาะ
มันก็หมายความว่า อ่าก็เป็นเป็น ซี ดี สี่ ที่มีประสิทธิภาพสูง ซีดี
ค่ะ
แปด ที่มีประสิทธิภาพสูงเพราะฉะนั้นจึงเป็น
ค่ะ
ซี ดี สี่ ซี ดี แปด ซึ่งผมเรียกว่า super ซี ดี สี่ และ ซี ดี แปด
ค่ะค่ะ
ซึ่งมีประสิทธิภาพในการเพิ่มภูมิคุ้มกันและจัดการกับมะเร็ง
ค่ะ
ได้ด้วยประสิทธิภาพที่สูงขึ้นกว่า ซี ดี สี่ และ ซี ดี แปด ปกติทั่วไป
ค่ะเพราะฉะนั้นคุณสมบัติเหล่านี้เราจะไม่ได้จากการที่รับประทานอาหารปกติทั่วๆไปนะคะ
นะครับ ครับ แล้วก็ผลเพราะอย่างนี้แหละครับเราก็มีการเพิ่ม
ค่ะ
ซี ดี สี่ ซี ดี แปด ระหว่างที่เพิ่มความยาวเทโลเมียร์
ค่ะ
อันนี้จะเป็นมูลเหตุหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่ตลอดเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ค่ะ
เราจึงได้สามารถใช้สูตรเหล่านี้
ค่ะ
จัดการกับมะเร็งด้วย ซี ดี สี่ และ ซี ดี แปด ซึ่งเป็นซูเปอร์มีพลังพิเศษเหนือกว่า ซี ดี สี่ ซี ดี แปด อื่นๆครับ
ค่ะผลที่เราพูดมาทั้งหมดตอนนี้เราก็ร่วมกับทางสถาบันโภชนาการมหิดลทำการวิจัยเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังอยู่ระหว่างการตีพิมพ์ใจเย็นๆรอนิดนึงแต่ที่แน่ๆเลยก็คือผลสอดคล้องกับสิ่งที่ตอนที่เราทำ Pilot Study เก็บข้อมูลเองนะคะ
ครับ
ทีนี้วัฒนชีวาของเราได้ทำมาจากพืชอาหารห้าชนิดด้วยกันเท่านั้นเราไม่มีการเติมตัวอื่นอะไรเข้าไปเหมือนในท้องตลาดทุกวันนี้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่มีเลยครับ ครับ แล้วเราผมคัดเลือกตัวไอ้พืชเหล่านี้ก็เพราะว่าเรารู้ว่าพืชเหล่านี้มันดีอย่างส่วนไหนดีอะไรกับร่างกายในการปรับภูมิคุ้มกันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับในการคัดเลือกเราพืชเหล่านี้
ค่ะ เดี๋ยวนะคะอาจารย์แอดมินภาพมันไม่ขึ้นจอป่ะคะ ไม่ขึ้นจอที่ on air เนาะค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ ฟังเสียงก่อนนะคะค่ะ
ก็ ฟังเสียงก่อนนะครับ
ค่ะ
มังคุดงาดำเหลืองฝรั่งบัวบกเนี่ยเป็นพืชที่เราคุ้นเคยกับมันโดยเฉพาะยิ่งผมในคณะนักวิจัยเนี่ยอยู่ในห้องแลบมา สามสี่สิบ ปีเนี่ยนะครับเราก็รู้ว่าพืชเหล่านี้มันมีประโยชน์ในการที่จะเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายเราก็
ค่ะ
เราก็สกัดออกมาเฉพาะส่วนที่มันเป็นประโยชน์เอาที่ไม่เป็นประโยชน์เนี่ยออกไปทิ้งซะ
ค่ะ
แล้วก็เสริมกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันเสริมกันแล้วก็ในเสริมฤทธิ์หมายถึงว่าหนึ่งบวกหนึ่งมีประสิทธิภาพไม่ใช่สองแต่เป็นสี่เป็นห้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อเสริมมาเลยแล้วก็ประสิทธิภาพก็มากขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้จึงไม่มีความจำเป็นต้องเสริมด้วยสารเคมีใดๆเลย
ค่ะ
เพื่อเสริมด้วยสารเคมีย่อมจะมีอันตรายแต่มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกกินมาแล้วหลายชั่วคน
ค่ะ
ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นครับ
ถึงแม้บางสูตรที่จะมีส่วนผสมเหมือนเราก็คือมีพืชห้าตัวนี้เสร็จแล้วเขาจะเติมตัวอะไรก็แล้วแต่
ก็จะก็
อันนั้นไม่ใช่ประเด็นใช่ไหมอาจารย์ขึ้นอยู่กับการสกัด
อัน ก็ขึ้นอยู่
ใช่ไหมคะอาจารย์
ผมว่าขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้เนี่ยจะ จะมีสติปัญญาว่าเออเขากำลัง เออใช้โอกาสในการเพิ่มความเชื่อโดยไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์หรือเปล่า
ค่ะ นะคะ
นะครับ
เทคนิคที่สำคัญอยู่ที่ว่าเราสกัดอะไรออกมามากกว่า ไม่ใช่ว่ามีห้าตัวนี้แล้วทุกคนจะทำออกมาได้เหมือนกัน
ผมผมรับรองได้ หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ว่าไม่มีทางสกัดออกมาเหมือนกับประสิทธิภาพของเรา
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอีกอีกแป๊บหนึ่งนะคะแอดมินเดี๋ยวไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นวัฒนชีวาทำมาจากพืชอาหารกินได้ไม่จำกัดปริมาณ แล้วก็สามารถรับประทานได้ต่อเนื่องปลอดภัยแน่นอน ใช้ได้กับผู้ใหญ่ทุกวัยแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราคงต้องมาดูแลสร้างเสริมสุขภาพในเชิงรุกกันแล้วล่ะค่ะ เราไม่ใช่รอปล่อยให้ร่างกายแก่เสื่อมแล้วค่อยมาแก้ไขกันทีหลัง
ครับ
ที่สำคัญวัฒนชีวาลดอัตราเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง
ครับ
นะคะ
แล้วผู้สูงอายุตั้งแต่
ค่ะ
หกสิบห้า ขึ้นไปโอกาสของการเกิดมะเร็งเป็นมะเร็งเนี่ยมากกว่าคนที่มีอายุน้อยกว่าถึง
ค่ะ
ห้า เท่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่เข้ามาเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ขณะที่เพิ่มความสามารถของ killer T cell และ ซีดี
ค่ะ
สี่ เนี่ย
อ่า
จึงเป็น เป็น วิธีการที่ชาญฉลาดมาก
ค่ะ
คือทำให้เราปลอดภัยจากโรคทั้งหลายแต่โรคชราทั้งหลายแหละ
ค่ะ อ่า
แล้วยังป้องกันมะเร็งได้ด้วยครับ
ค่ะนะคะ
เขาบอกว่าตามสถิตินะครับถ้าคนผู้ท่านผู้สูงอายุไม่ได้เสียชีวิตจากมะเร็งนะ อัตราเสี่ยงอัตราการเสียชีวิตของมะเร็งของโลกนี้จะลดลงเหลือครึ่งเดียวแหละครับ
ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกใช้อะไรต้องมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณไปเพิ่มเทโลเมียร์เนี่ยเขาการันตีไหมว่ามันไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนะคะ
ทีนี้ตรงนี้มันไม่ใช่แต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มความยาวเทโลเมียร์นะนะผลิตภัณฑ์ใดก็ตามที่ทำให้เกิดการย้อนวัยชะลอวัยมันทำให้เซลล์เจริญขึ้นทำให้เซลล์ active ขึ้นทำให้อย่างเงี้ยแล้วทำให้ดีต่อสุขภาพ
ค่ะ
เราต้องดูไปว่าไอ้เซลล์ที่เขาทำให้มันดีขึ้นน่ะ
อืม
มันจะเป็นเซลล์มะเร็งด้วยหรือเปล่านะมีวิธีการที่เขาเพิ่มเฉพาะเซลล์ที่มันเป็นมะเร็งนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถึงแม้ว่าจะเพิ่มความสามารถของไมโตคอนเดรียเป็นสามารถของอย่างอื่นก็แล้วอย่างไรใดก็ตามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ของการเผาผลาญพลังงาน ค่ะ ค่ะ
เขาไปเพิ่มประสิทธิภาพหรือเพิ่มศักยภาพเพิ่มความดีให้กับเฉพาะเซลล์ที่ไม่ใช่เซลล์มะเร็งไหม
อืม อืม
ถ้าไม่ใช่มันก็ได้ผลทั้งนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
คือโอกาสของการเป็นมะเร็งมันก็มีทั้งนั้นครับ
ค่ะเพราะตอนนี้มันก็มีคนเสนอกลไกอื่นว่าถ้าสามารถเพิ่มให้ร่างกายมีการเผาผลาญพลังงานได้ต่อเนื่อง ก็จะทำให้การแก่ช้าลงเซลล์ทุกเซลล์ทำงานได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นก็อย่างที่อาจารย์พิเชษบอกเนาะมันก็อานิสงส์มันก็ไปส่งเซลล์มะเร็งด้วย
เซลล์มะเร็งก็ทำงานดีขึ้นเหมือนกันอืม ครับ
นะคะถ้าไม่สามารถกำจัดเซลล์มะเร็งไปพร้อมกันได้ก็ค่อนข้างจะอันตรายเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ในวัฒนชีวาว่าเราชะลอวัยย้อนวัยแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการมะเร็งเป็นเป็นมะเร็งนะคะตอนนี้เรามีข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ชัดเจน
ครับ
confirm อยู่นะคะ
ครับ
ค่ะทีนี้ก็แอดมินมีคำถามใช่ไหมคะ
มี
ถามเลย
เชิญได้
คำถาม
ตอนนี้
เลยค่ะ
มีคำถามครับจาก
เฉพาะคำถาม
ค่ะ
ผู้พันโย่งครับ ผู้พันโย่งถามว่า กรณีผู้ป่วยนะครับที่มีอาการนอนกรนช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้ครับ ครับ ก็มีคนเขาบอกว่า แฟนเขานึกว่าเขาเสียชีวิตไปเพราะไม่ได้ยินเสียงกรน
เขาหลับสนิทมากขึ้นนะคะ
อีกครั้งหนึ่งเสริมว่าวัฒนชีวาเนี่ยไม่ได้มีไว้รักษาโรค มีไว้ทำให้สุขภาพแข็งแรงหลังจากที่เราจัดการกับปัญหาทั้งหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วป้องกันไม่ให้เกิดโรคซ้ำ
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ หรือทำให้เกิด วัยชราเร็วนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือใช้ตั้งแต่เริ่มแรกที่เข้าสู่วัยผู้ใหญ่โอกาสที่เราจะเกิดโรคต่างๆก็จะลดน้อยลงถ้าตราบใดที่เราแข็งแรงนะคะค่ะ
ครับ
อีกคำถามครับผมจากคุณนิดครับถามมาว่าเส้นเลือดในสมองตีบครับทำให้แขนขาอ่อนแรง
ครับ
ใช้สูตรภูมิคุ้มกันสูตรสีอะไรคะ
จริงๆสีอะไรก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ ใช้สีน้ำตาลเป็นพื้นฐานก็ได้นะคะถ้าไม่มีภาวะอะไรอย่างอื่นนะคะเข้าใจว่าคงเป็นมานานแล้วเนาะก็ตรงนี้ก็จะได้ฟื้นฟูให้หลอดเลือดแข็งแรงมากขึ้นค่ะค่ะ
คำถามนี้ครับจากคุณรัตนผลครับถามว่า พืชอาหารแต่ละชนิดครับ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะแต่ละอย่างขอบคุณค่ะ
โอเค
ทั้งห้าตัวนั่นแหละครับ มันเสริมฤทธิ์กันครับแต่ละตัวมันก็ขึ้นแต่ละอย่างแต่ว่านำมาผสมกันขาดตัวใดตัวหนึ่งไปแล้วมันก็จะไม่ได้ผลอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ต้องเสริมฤทธิ์กันเท่านั้นครับ
ค่ะ
เหลือสามสิบเอ็ดนาที
โอเคแป๊บนึงนะคะโดสที่เราเหมาะสมที่สุดที่เราจะแนะนำให้ทุกท่านรับประทานกันก็คือสามแคปซูลเช้าแล้วก็สามแคปซูลเย็นหรือก่อนนอนก็ได้ควรรับประทานให้ต่อเนื่องตลอดไปถ้าคุณหยุดรับประทานเมื่อไหร่ร่างกายคุณจะกลับสู่สภาพตามธรรมชาติอันนี้ไต่ขึ้นไปได้สูงเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เบสแพร์ในแปดอาทิตย์แต่พอหยุดใช้ไปหนึ่งปีก็จะลดลงมาสู่ตามธรรมชาติตามเดิมนะคะก็คือจะแก่ไปตามธรรมชาตินั่นเองแต่พอกลับมาใช้ก็จะดีดขึ้นไปใหม่ทีนี้ก็ถามว่าแล้วคุณจะลดไปทำไม
ครับ ครับก็ต้องใช้ต่อเนื่อง